นะฮะก็ <laughs> ผมอยากจะบอกเลยนะฮะพอเถอะเหงียนเอ้ยนะครับ จบเพอะนะครับแชมป์ก็ได้ไปแล้วจะเอาอะไรกันอีกนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ได้ตามเชียร์กันต่อในปีนี้นะครับสำหรับ แข้งทั้ง8คนเลยนะครับกระจายกันไปทั้ง J1 League J2 J3 นะครับเอาความจริงกันเลยแล้วกันนะครับก็คือโจนาธานเนี่ย สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเอกกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับ อันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกเป็นเรื่องของควันหลงเกมไทยเวียดนามกันหน่อยยังไม่จบครับคุณผู้ชมครับเกมจบไปแล้วนะฮะดราม่ายังไม่จบครับ ก็ เป็นประเด็นในเรื่องของลูกยิงของสุภโชคนั่นเองนะครับที่เวียดนามเนี่ยนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่เตะบอลทิ้งนะครับแล้วเจ้าเช็คเนี่ยก็เอาบอลมานะครับแล้วก็ไปยิงเข้าสามเหลี่ยมไปอย่างสุดสวยเลยนะครับไม่ได้คืนบอลไปให้เขานะครับเขาก็มองว่าเราเนี่ยไม่มีสปิริตไม่มีความเป็นนักกีฬาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆเรื่องนี้มันน่าจะจบไปแล้วนะครับเพราะเวียดนามเนี่ยก็ได้แชมป์ไปแล้วก็ไม่ควรจะมาติดใจอะไรเรื่องตรงนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเอาอะไรจากเรานะฮะโดยทางนักเตะเวียดนามนี่ก็มาถล่มคอมเมนต์นะครับพูดถึงสุภโชคแบบว่าด่าเสียหายเลยนั่นเองนะฮะซึ่งในรายของลาเฟลซันนะครับหรือว่าเหงียนซวนเซินนะครับที่เกมนี้เขาเจ็บหนักนะครับขาหักนะครับแล้วก็ต้องไปนอนพักที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่ายังปากดีครับคุณผู้ชมครับมือมันว่างนะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับด่าสุภโชคนะครับใต้คลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ทางอาเซียนยูไนเต็ด FC เนี่ยเขาลง เป็นคลิปภาพที่สาวคนสนิทของสุภโชคเนี่ยเข้ามาปลอบใจกับเจ้าเช็คนั่นเองนะครับโดยเจ้าบาซิโอสัญชาติเนี่ยเขาไปพิมพ์คำว่า idiot นะครับหรือแปลมาเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าไอ้โง่อะไรประมาณนี้นะครับมึงนี่มันนะ ดูสิฮะ เราเองก็อุตส่าห์เป็นห่วงนะว่าเจ็บนงเจ็บหนักนะครับถ้ามาด่าอย่างนี้ก็พอเถอะนะครับนะฮะสมน้ำหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับที่มาเสือกนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับก็คือเขวก๊อกไงนะครับคนนี้เนี่ยเป็นอดีตกัปตันเวียดนามที่ชอบมีปัญหากับนักเตะไทยอยู่แล้วนะครับเจอกันทีไรเนี่ยก็เจ้าตัวเนี่ยก็ชอบจะจ้องจะวางมวยอะไรของเราอะนะฮะชุดนี้เขาไม่มีชื่อติดทีมมาด้วยนะครับปรากฏว่ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะครับร่วมวงแจมด้วยเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยควรจะเตะบอลอัดหน้าให้หนักกว่านี้นะครับถ้าใครจำได้เขากับสุภโชคเนี่ยเคยมีประเด็นกันในตอน AFF ที่สิงคโปร์ปี 2020 นะครับที่เจ้าเช็คเนี่ยโดนสกัดล้มลงแล้วก็เขวก๊อกไฮเนี่ยวิ่งมาเหมือนกับจะหวดบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะนี่เขาบอกว่าคราวนั้นเนี่ยนะจะเตะบอลอัดให้หนักไปเลยนะครับดูดิดูฮะดูนิสัย <laughs> ชนะแล้วยังทำตัวกันอย่างนี้นะครับไม่สมควรจริงๆนะฮะซึ่งก็หลังจากที่ทัวร์ลงเยอะเลยนะครับทางสุภโชคเองก็ออกมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะครับชาวเวียดนามนี่มากันเป็นคณะทัวร์เลยนะครับลานจอดนี่เต็มไปหมดเลย มาแบบไม่พักเลยนะครับโดยทางเจ้าเช็คสุภโชคได้โพสต์ข้อความเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ โดยทางเจ้าเช็คบอกว่าผมเนี่ยอยากจะชี้แจงประเด็นที่ยิงประตูนะว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่เล่นแฟร์เพลย์นะซึ่งโมเมนต์ตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยกำลังบุกอย่างหนักเพื่อต้องการประตูตีเสมอ แล้วมีจังหวะก่อนนั้นเนี่ยตนเองเนี่ยโดนตัดฟาวล์กลางสนามแล้วก็ควรได้ใบเหลืองด้วยนะ หลังบอลออกไปเนี่ยก็ได้เข้าไป พูดคุยกับกรรมการเรื่องของการตัดฟาวล์ในจังหวะนั้นแล้วก็ขอให้ดู VAR หน่อยนะครับด้วยโมเมนตัมตอนนั้นเราเองก็ต้องกดดันเวียดนามเลยไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นคนที่เตะบอลออกไปในจังหวะนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยเพราะว่ามัวแต่ไปคุยกับกรรมการด้วยความโมโหอยู่นะครับที่ไม่ได้ฟาวล์ในจังหวะช็อตนั้นเนี่ยมารู้สึกอีกทีก็คือบอลมาถึงตัวแล้วแล้วก็ด้วยสัญชาตญาณนะแล้วก็โมเมนต์เสียงในสนามที่มันอื้ออึงนะฮะ ตอนนั้นทำให้ตัดสินใจยิงไปเลยนะครับในเสี้ยววินาทีเพราะคิดว่าทีมเนี่ยกำลังเล่นอยู่แล้วก็เกมบุกมันต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็โดนนักเตะเวียดนาม ปรีเข้ามาหาเรื่องเลยนะครับก็งงว่าไปทำอะไรผิดแล้วก็ได้อธิบายกับนักเตะเวียดนามไปในฐานะนักฟุตบอลอาชีพด้วยกันว่าไม่เคยมีเจตนาไม่ดีนะเพียงแต่ว่าทำไปด้วยจังหวะเกมเท่านั้นเองนะครับตอนนั้นก็เลยอยากชี้แจงให้เข้าใจนะครับแล้วก็เจ้าเช็คทิ้งท้ายแบบกวนๆนิดๆก็บอกว่ายินดีกับแชมป์ด้วยแล้วเจอกันใหม่นะ <laughs> นะก็ <laughs> ผมอยากจะบอกเลยนะฮะพอเถอะเหงียนเอ้ยนะครับโจเพอนะครับแชมป์ก็ได้ไปแล้วจะเอาอะไรกันอีกนะฮะ <laughs> ดูสิครับ จะขยี้กันให้ตายเลยไงนะครับไอ้จังหวะแบบนี้มันก็คุณก็ชนะไปแล้วไงก็ได้แชมป์ไปแล้วไงนะครับจะเอาอะไรกันอีกนะ ก็จบแล้วกันนะประเด็นนี้นะครับสำหรับเรื่องของควันหลงศึกฟุตบอลอาเซียนนัดชิงนะครับนะฮะอ่ะไปต่อกันที่ประเด็นนึงครับคุณผู้ชมครับไปที่ประเด็นเรื่องของ BG กันหน่อยนะครับก็โหมีข่าวดีนะครับให้แฟนๆบอลชาวไทยชื่นใจกันนะครับ ก็ได้มีการปล่อยตัวนะก็ได้มีการประกาศปล่อยตัวนักเตะไปค้าแข้งต่างประเทศทีเดียว8คนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวฮือฮาประจำวันเลยนะครับโดยทาง BG เนี่ยใช้โปรเจกต์ว่า Rabbit to the Moon นะครับก็ประมาณว่าแก๊งกระต่ายพร้อมออกล่าความฝันนะครับนะฮะ ไปดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างที่จะได้ไปค้าแข้งแล้วก็หาประสบการณ์ที่ต่างประเทศนะครับก็รายแรกก็มีเจริญศักดิ์วงกรนะครับที่มีข่าวลือกันมาพักหนึ่งแล้วก็ผมเองก็ได้เล่นข่าวไปแล้วนะครับก็ได้ไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้าในเจวันลีกนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็ย้ายจากเมืองทองนะครับไป BG แล้วก็ไปที่เอฮิเมะ FC ต่อเลยนะครับทีมใน J2 นะครับนะฮะก็เซ็นทีเดียว2ทีมเลยนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กนะฮะ ชนภัทรบัวพันธ์ธวัชชัยอินประโคนนี่ไปนาราขับครับ J3 นะฮะทีมเก่าของทางแพทริกกุสตาสันนั่นเองนะครับแล้วก็น้องๆ ธนกิจละออไขแล้วก็ทิติพัฒน์เอกอรัญพงษ์เนี่ยก็ไป ติอาโมฮิราคาตะใน JFL League นะครับก็เป็นลีกภูมิภาคของทาง J League นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีทางนันทิพัฒน์ใจมั่นนะครับวิทยวัฒน์พร้าวไทยส่งนะครับนี่ไป BG Tampines Rover นะครับก็เป็นทีมในเครือนะครับของทาง BG นะครับที่เป็นเครือ partner กันนะครับของฝั่งสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกนั่นเองนะฮะ ก็ได้ไปอยู่ที่นู่นนะครับเพราะว่าเขามี ชุดเยาวชนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะแฟนฟุตบอลชาวไทยก็ได้ตามเชียร์กันต่อในปีนี้นะครับสำหรับ แข่งทั้ง 8 คนเลยนะครับกระจายกันไปทั้ง J1 League J2 J3 นะครับแล้วก็มี JFL League ด้วยนะครับนะฮะแล้วรวมไปถึงสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกก็รอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยติดตามกันนะครับแล้วก็ผมแถมท้ายอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นดีลของโจนาธานนะครับซึ่งทางคุณปวินเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุที่ดีลล่มในดีลนี้นะครับในรายการ The South Stand นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการประโคมข่าวไปบอกแล้วว่าดีลนี้มันจบไปแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าดีลล่มแบบฟ้าผ่าเลยนะครับ โดยทางคุณปวินได้ออกมาสัมภาษณ์แบบสั้นๆนะครับแต่ก็น่าจะเคลียร์เลยนะครับก็บอกว่า เอาเป็นว่าเงื่อนไขไม่ลงตัวกันนะสำหรับดีลโจนาธานเนี่ยไม่ต้องลงรายละเอียดครับมันเป็นของธรรมดาระหว่างสโมสรกับสโมสร แล้วก็เป็นธรรมดาของสโมสรกับนักเตะไม่ใช่ทุกดีลมัน work ตลอดนะวันนี้คงไม่ละครับพรุ่งนี้ก็คงไม่แล้วก็มะรืนก็คงไม่เกิดขึ้น <laughs> ย้ำขนาดนี้ คือคงจะ ไม่มีการที่จะดีลกันอีกแล้วสำหรับโจนาธานถ้าตามที่ผมได้ข้อมูลนะเอาความจริงกันเลยแล้วกันนะครับก็คือโจนาธานเนี่ยไปต่อรองค่าเหนื่อยเขาสูงเกินเหตุนะครับแบบสูงเวอร์เลยนะครับประมาณนี้นะครับปรากฏว่าฝั่ง BG เขาก็ไม่เอาด้วยนะครับดิวมันก็เลยล่มไปนะครับก็ตามนั้นแหละครับก็ลองตีความจากบทสัมภาษณ์ของคุณปวินได้เลยนะครับก็พอจะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ทิ้งท้ายแบบย้ำว่าดิวเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนด้วย <laughs> คิดดูแล้วกันนะฮะ มันถึงขั้นมันรุนแรงขนาดไหนกับดิวเนี่ยนะครับก็นั่นคือเป็นสาเหตุที่ดิวมันไม่เกิดขึ้นนั่นเองสำหรับโจนาธานแล้วก็ BG นะฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ